สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลย ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ วันนี้พามาดูแปลงดอกแพรจัมโบ้ค่ะ ดอกใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เรียกเธอว่าแพรจัมโบ้นะคะ ก็คือชนิดที่ใบแหลมๆนะคะ ใบแหลมแบบนี้นะคะ แล้วก็ดอกใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เธอชื่อว่าแพรจัมโบ้นะคะ มีทั้งหมด 8 สีค่ะที่บ้านเรา เริ่มจากสีนี้ก่อนเลยนะคะ สีบานเย็น สีที่ใกล้เคียงสีบานเย็นอีกสีหนึ่งก็คือสีนี้นะคะ แตกต่างกันอยู่นะคะ อันนี้สีเลดี้นะคะ หรือว่าสีพีชนะคะ แล้วก็สีขาวนะคะ ลายกลีบชมพูค่ะ สีขาวลายกลีบชมพู อันนี้น่ารักมากๆนะคะ แล้วก็สีชมพู สีชมพูหวานๆ ถ้าต้นงามๆนี่ ดอกจะสีเข้มหน่อยนะคะ สีขาวค่ะเพื่อนๆ สีขาวก็น่ารัก ถ้าเราอยู่แดดจัดๆแบบนี้ดอกไม้จะชอบมากเลยนะคะ อันนี้สีชมพูกลีบลายค่ะ เพื่อนๆดูดีๆนะคะ สังเกตดีๆนะ สีชมพูเห็นไหม แล้วข้างในเนี่ย มีลายในกลีบดอกเห็นไหม มีลายจางๆในกลีบดอกนะคะ สีชมพูกลีบลาย แล้วก็สีนี้นะคะ เป็นจัมโบ้สีเดียวที่ดอกเล็กนะคะ เธอชื่อดาวน้อยค่ะ แบบนี้ก็น่ารักนะ ดอกเล็กนิดเดียว กิ่งและใบเนี่ยเขาจะเป็นแพรจัมโบ้นะคะ แต่ว่าดอกเล็กนะคะ แล้วก็สีสุดท้ายพิงมาจัมโบ้ค่ะ ก็คือชนิดที่มีลายอยู่ในกลีบดอกแบบนี้นะคะ ครบไหมเอ่ย พิงมาจัมโบ้นะคะ สีชมพูลาย ดาวน้อย ชมพูเฉยๆ ขาวเฉยๆ นะคะ ขาวลายชมพู สีพีช แล้วก็สีบานเย็นนะคะ ติดตามดอกไม้สวยๆที่บ้านเรานะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยค่ะ สั่งซื้อดอกไม้ก็ทักกันเข้ามานะคะที่ Line @yung นะคะ ใส่เครื่องหมาย at sign ก่อนนะ แล้วใส่ yung ที่อ่านว่ายุ่งนั่นแหละค่ะ นะคะ เบอร์โทรศัพท์ 081 400 7137 นะคะ เบอร์โทรศัพท์ 081 400 7137 แพรจัมโบ้สวยๆนะคะ คลาสสี 8 สีรวมกันไปนะคะ ไม่แยกสี 160 บาทนะคะ เราตัดให้ 50 กิ่ง ถ้าสมมุติว่าต้องการให้แยกสีเราตัดสีละ 10 กิ่งเนาะ 8 สีก็ 80 กิ่งค่ะ ราคา 230 บาทนะคะ ฝากติดตาม Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยด้วยนะคะ วันนี้ยุ่งลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย